หนึ่ง no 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 ยกมือขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 2ลุกนั่งด้วย3 14 15 16 17 18 19 20ลุกนั่งลุกนั่งยังไงป๊าป๊าสอนลุกนั่งยังไง หนึ่ง สอง สามหมุนเอวสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10หมุนเอวหมุนเอวทำยังไง ลุกนั่งลุกนั่งหนึ่งสอง ออกลุกนั่งสิลุกนั่งทำยังไง เฮ้ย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 หลายนะ ทำอย่างนี้สิหนึ่ง สอง ยกมือขึ้นทั้งสองข้างเลยหนึ่ง ยิ้มหน่อย ลุกนั่งสิ ลุกนั่งยังไงป๊าป๊าสอนลุกนั่งหนึ่งอย่างเงี้ยหนึ่ง สองอย่างเงี้ยเร็ว เฮ้ยอย่ามาอย่ามาถอยไปตกนะ ลุกนั่งหนึ่ง สองเร็ว เร็วบายบายหน่อย ต่างตกนะ มาเล่นบอลกับพี่ทิวไหมเนี่ย เล่นบอลกับพี่ทิวข้างล่างไหม เล่นไหม เล่นลงมา เร็วเร็วเร็วลงมาสิ ลงมาเล่นกับพี่ทิวเนี่ยเร็วๆมาเตะบอลกับพี่ทิวอ่ะ เตะบอลกับพี่ทิวนะ อ่ะเตะบอลกับพี่ทิวอ่ะไป เตะกับน้อง เตะกับน้องเนี่ย เตะบอลพี่ทิวเนี่ย พี่ตัง โอ้ยอย่าไปกลับบ้านทำไมรีบกลับบ้านไปไหนมานี่ จิ้งจกนะจิ้งจกอยู่ตรงไหนชี้หน่อย ชี้หน่อยอ๋อจิ้งจกอยู่ตรงนั้นเหรอ เฮ้ยเฮ้ยมานี่เร็ว ไปไหนเดินดิ เดินรอบหนึ่งไป ไหนปลาอยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋อปลาอยู่ตรงนั้นเหรอ ไก่ละลูก อ๋อ อันไหนแตงโมชี้ดิ แตงโมอยู่ตรงไหนลูก มานี่เร็ว ไม่ตัง อันไหนจีราฟ จีราฟอยู่ตรงไหนลูก อ๋อ วัวพี่วัวอยู่ตรงไหน มาเร็ว ไปเราจะไปบ้านยายเล็กแล้วไปเราไปเอานี่ไป ไปเร็ว จะเดินไปไหนเนี่ย ฮะ ตังไป ตัง มานี่ จะไปไหนนะ จะไปไหนบอกด้วยดิ ฮะ จะไปไหนนะ ไหนเต่าหนูอยู่ไหน พี่เต่าหนูอยู่ไหน ไปชี้พี่เต่าดิอยู่ตรงไหน พี่เต่าหนูอะลูก เอ้ยอย่าเข้าไปนะ จิ้งจกนะ